โอเคจอร์ด
ใครจอร์ดวะหัวพี่ใหม่ใช่เหรอ
ใครเขาจอดวะ
เออทีวีไดเรกขอเสนอ
อะไรเหรอซาร่า
เครื่องบด
มะม่วงเขียวเสวย
กล้วย
กล้วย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 
โอลิเชตกับแพงมาริยาครับข้างหน้าดูดิ
มีด้วยเหรออ๋อ
จุดไปแล้วนะพี่อ้น
กำแพง
ใครหยุดนะ
จุดให้แล้วดูในดิสพี่
รับทราบ
พิกัดอะ
อ่าลืมวงเล็บว่ะ
เอา ก็มันก็ไม่
เฮ้ยรถสวนไอ้เหี้ยใครวะเอ้า
โอ้ย
ยิงมัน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 
รถ โอ้ยิง
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้เขากลับรถ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ทางนู้น
ถนน
มันว้าบ
ขวานู่น
ถนนขึ้นมา
อะแล้วเมื่อกี้เฮ้ยมันไปบ้านเราเปล่าวะ
ขึ้นรถมา
เออไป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 บ้านเราแน่เลย
มันไปบ้านเรา
ขึ้นรถ
เรามี
นี่เดี๋ยว
ถ้าเราขับตามไปมีโอกาสจะโดนซุ่มโจมตีอะ
ก็มีอ่ะแต่ไป
ไม่ไปตามไปเลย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 
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ในจอที่ผมเห็นคือมันชนกันนะเว้ยแต่แล้วรถมันก็กระเด็นไปข้างหน้าผมถึงจอดตรงนั้นแล้วบอกให้ยิงมันยิงมันแล้วสักพักหนึ่งรถมันก็วิ่งหายไปคุณอ้นก็บอกมันไป
ไม่ชน ไม่
ไม่
ทางนู้น
ไม่มันไม่ได้ชวนคือ
นั่นแหละแหละ
ตาแดงมันหักหลบ
เฮ้ย
ที่ผมเห็นคือตาแดงหักหลบมันแล้วมันก็วิ่งตรง
โอเค
ผ่านไป
โอเคเราอยู่กันคนละมิติไม่เป็นไร
นี่เราจะไปกันบ้านทันเหรอแล้วมันไปบ้านเราจริงเหรอ
ไม่น่า
ถนนเส้นนี้ไปได้แค่ที่เดียวพี่ไม่ไปบ้านเรามันก็ไปไหนก็ไม่รู้อะแต่ไปก่อนก็ดีกันบ้านก่อน
บ้านเปล่า
ใช่ทหาร
แม่งมันขี่อย่างโคตรเร็วอะไม่จอดเลย
มันน่าจะตรงอย่างเดียวอะถ้างั้น หรือไม่เวลาเรา ก็อันนี้มั้งเราน่าจะช้ามั้งเลยตามมันไม่ทันอะ มันไปค่ายทหารเปล่าวะ
แค่ว่าเขาไปไกลแล้วเหรอ
ผมก็ว่างั้นแหละ
ผมเสียวบ้านเราอะ
ปั๊มมีป่ะช่วยดูหน่อย
ไม่มีรถ ไม่มีเคลียร์
เช็คบ้านก่อนแล้วกัน
หรือว่าทิ้งคนไว้กันบ้านหนึ่งคนน่ะผมเริ่มเสียวๆแล้ว
ไม่มันน่าจะบังเอิญอะไอ้คันนั้นมันน่าจะขับไปไหนสักที่หนึ่งอะ นั่น
ไม่ผมพูดจริงๆนะ มันเริ่ม
คือ ถ้าไปบ้านเขาไปบ้านได้ มาอยู่บ้านเราดีกว่า ต้องไปฟาร์มก็ได้อยู่บ้านเลยกันเลยครับ
มีใครอยากจะอยู่กันบ้านสักคนไหมล่ะครับ
ผมเอง
เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะ
โอเคงั้นเราทิ้งคนไว้คนเดียวเนี่ย มีอะไร
โอ
รีบตะโกน้ กับ โชคดีครับพลสนายอย่าเหยียบกับดักเราเอง
โชคดีครับ
ไอ้เหี้ยพอจะไปเสือกมีคนกลับ
ขุนบอก ขุนบอกได้ไปนั่งรถเล่นแค่ไม่กี่กิโลเอง
โอเครีบไปเลยคุณแดงเหยียบมิด
ว่าไง
ตายตายตาย
เย็ด แม่ timing ดีจัด
วัดคุณบินได้ไง วัด
เออบินได้
เดินเดินระวังนะระวังนะ จ้องมดในพุ่มไม้ไว้ครับจ้องมด
timing ยังไง
หรืออย่าง timing ดีจัดพี่เกมแคส
เกมแคสเหรอแล้วผมวิ่งตามใคร
วิ่งตามวิญญาณ
พี่ต้องอยู่ วิ่งตามวิญญาณก็มีสองคนอ่ะตะกี้ผมวิ่งอยู่ข้างไอ้ต้องแล้วอยู่ผมเกมแคสไปเลย
ผมเห็นพี่ปิ๊กหยุดแล้วอ่ะ
ผมได้ยินเสียงจากซ้ายสุดผมได้ยินเสียงจากซ้ายสุด
ผมไม่ได้ยิน เพราะผมต้องฟังที่บ้าน
วิ่งไม่หยุดเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาตัวหยุดตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้ว
หยุดที่ไหนยังวิ่งอยู่ Objective เราอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ ลอดครับนายพลเราลอดครับ
Point Man เราหลุด
Objective ผมให้ไปแล้วอ่ะ
ใครจะลีดตามนะ
เอ เป็นดิสป่ะ
อันนี้พี่อ้น objective ดิสที่สองอันที่สองรูปที่สองพี่ objective คือตรงนี้ รถกระบะในพุ่ม objective แรกนี่คือตรงโซนบ้านแล้วก็มีคนยิงกันอยู่โซนบ้านรอบนอก
ครับก็ไปถึงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าเจอรถก็ดูดีๆก่อนว่ามีคนอยู่แถวนั้นหรือไม่ถ้าไม่มีก็ระเบิดรถมันเลยแล้วเราก็วิ่งไปเอากล่องลากกลับมานี่
โอเค รวมตัวกันครับพอย
ขโมยขโมยกล่องมันก่อน กำลังวิ่งตามไป
แม่งคุมนี้ไม่ได้เรื่องเลย ผมได้ยินเสียงแน่ๆจากซ้ายสุดอะ
เขากำลังยิงกันอยู่ครับพี่ตรงทางซ้ายคือมันไปถึงบ้านแล้วเรียบร้อย
โอเคถ้ามันอยู่
ที่บ้าน
มี
บ้าน object
มีบางอย่างอยู่ข้างหน้าเปลี่ยน
ถ้ามันอยู่บ้าน object ก็โล่ง เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เป้าล้มแล้วเป้าล้มแล้ว พวกเรายิง
ยิงโดนมันใช่ไหม
สวยสวยสวย
ไม่ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อ
เอา
เอาให้จุดไปก่อนได้เลยไม่ต้องรอผมเดี๋ยวผมตามไปอีกทีไปก่อนได้เลยครับ
ผมต้องการคนลีดเนี่ยผมไม่รู้ตำแหน่งอย่างแน่นอนเนี่ย ตามต้องแล้วกัน
เอ็มแมปไปหน่อยพี่ ยังอ่ะพี่ยังไม่อยู่เลยอยู่ใกล้มาเลยไกลอ่ะ
เดินขึ้นบนใช่ไหม
อือฮึ พี่ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่ต้องข้ามไปฝั่งแซดหนึ่งอ่ะพี่
โอเคเดี๋ยวผมจะอ้อมรอบนอก
เออ
ตอนนี้พี่อยู่พรมแดนในนี่ไง
ไปแล้วกัน
โอ๊ยกดปุ่มผิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้
ไอ้เหี้ย
พี่อยู่พรมแดนระหว่างแซดศูนย์กับแซดหนึ่งกันใช่ไหมพี่
ตกใจซอมบี้ตามเพื่อนแล้วกัน
โอเคไปทางซ้าย
ตามเพื่อนแล้วกันจะได้ไม่ต้องยิงซอมบี้
นั่นอะไร
เฮ้ย
ไม่ผมยิงซอมบี้
ระวังนะยิ่งใกล้มันถึงปืนเราเก็บเสียงมันก็น่าจะได้ยินอ่ะ
เก็บเสียงเรามันไม่เห็นแสงอะแต่มันได้ยินเสียงอะเก็บเสียงบ้าอะไรเนี่ย นะเสียงคนปะทะกันไกลซ้ายหน้าที่ผมมอง
อ่าฮะ แจ้งก่อน ว่าทีมถึงจุดแล้ว
นะ ณจุดนี้ใครนำเนี่ย ต้องใช่ไหม
ครับ
เข้าแล้ว เข้าเขตแล้ว
อยู่ในที่กำบังไว้นะวิ่งตามแนวต้นไม้ไว้อะอย่าไปวิ่งตรงลุยโล่ง
คุณพูดอย่างนั้นคุณมาแต่คุณเอาหน้าไม้มาเนี่ยนะคุณแดงเอ้ยไม่ใช่ธนูมาเนี่ยนะคุณแดง
คุณอ้นครั้งหนึ่งในประเทศจีนธนูเคยรวมแผ่นดินเข้าด้วยกัน
เฮ้ยคุณเล่นอ่ะ
ครับ และทหารมาและทวนครับ
อ่า
และ อย่าลืมว่าธนูด้วยกันเนี่ยมันมีเป็นล้านครับ
<laughs> เฮ้ยไอ้นั่นอะไรอะประตูอะไรวะเห็นปะข้างหน้าเราอะ
ค่ายอยู่หน้าเรา
อ๋อค่ายอะ เราต้องไปทางเซาท์อะทิศใต้
ไม่มีเสียงปืนเลยไม่มีการเคลื่อนไหว
S เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่ข้างหน้าผมคนอยู่ข้างหน้าผมเห็นตัวผมไหมเห็นชื่อผมป่ะ
เห็น
เห็นอยู่ครับ
คนอยู่ข้างหน้าผมเนินข้างหน้าผมเลย อย่าวางนะอย่าเพิ่งยิงเปิดจุดนะเดี๋ยวมันรู้ว่ามีคนอยู่มาข้างหลังมันเราต้องล้อมมันก่อนอะ
ก็จะไหนปะ
เดี๋ยวผมจะอ้อมซ้ายไปอีกนะมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมมันเล็งไปทางบ้านอยู่แต่มันใส่ชุดเต็มนะระวังชุดสีดำเมื่อกี้ดูนั่นนั่นนั่น
เอ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
พี่ออนเห็นแล้วมั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเห็นเราหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่เห็นมันเป็น snipe มันถือ Barrett อยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะอ้อมเข้าข้างหลังมันนะ
อุ้ยเฮีย
ผมจะอ้อมไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะอ้อมได้อะเพราะผมต้องหลอย
ตาม
โอเคผมอ้อมอยู่
ตามคุณ
ขอสิบเดี๋ยวผมมาขอเวลาแป๊บ
ระวังนะคุณน้อยมันอยู่ตรงข้ามเนินเราเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ว่ามันมีคนที่ซุ่มเฝ้าหลังมันอยู่หรือเปล่านะ
เป็นคนโคบใช่ไหม
ชุด ghillie ชุด ghillie เต็มถือ Barrett สีทราย
สีขาว
น่าคล้ายๆกันแหละ
ขอดูกัน เราไม่ได้อยู่บนยอดเขาไม่ได้อยู่จุดสูงสุดเราอยู่ต่ำกว่าเนิน ควรขึ้นไปไหม
ขึ้นสิ
ประเมินสถานการณ์สิ
แต่ลมมันแรงมากเลยนะพี่
ขึ้นสิ
weapon ฟรีพี่ข้างนอกอะ
แรง
weapon ฟรียิงได้เลย
อย่าวิ่งนะ
อย่าวิ่งค่อยๆเดิน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
หน้าเราเป๊ะหน้าเราเป๊ะไกลออกไป
ผมมองไม่เห็นมันละมันอยู่ไหนไม่รู้พุ่มไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันใส่ ghillie
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ซ้าย
มันยิง ในจังหวะนี้
ขวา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  เสียงจากขวา
หน้าผมหน้าผม นั่นเสียงลูกซองคนในค่ายเสียงลูกซองคนในค่าย
ค่อยๆย่องเข้าไปนะ
คือทางในบ้านจะไม่ขึ้นหอพี่ทางเรายิงได้เลยจากข้างนอก แจ้งแล้ว
มันอยู่หลังนะ
คนโคบอยู่หน้าผม หมอบลงคลานไปหามัน มันเดินมองหาเราอยู่
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไป
10-20 เมตรหน้าผม
พุ่มไม้ข้างหน้าแล้วนะถ้าไปถึง
มันซ้าย ไม่ได้มันซ้ายขวาไม่หยุดกำลังคลาน
เสียงมันใกล้มากเลยอะ
มันไม่รู้
ยิงได้ยิง
เอ้ยพี่
พี่อ้นหลังหิน
สอง คนซ้ายหนึ่ง
น่าจะอยู่แถวนี้นะ
เก็บตัวซ้ายหน่อย ผมจะรอเข้าใกล้ไอ้ตัวกิลลี่แล้วถึงจะยิง
ไหนวะ หาไม่เจอนะ มันใส่กิลลี่แล้วมันซุ่มด้วยนะเราหาไม่เจอเฮ้ย
ผมต้องไปถึงพุ่มไม้หน้าก่อน
ใช่ปะวะน่ะ
ไม่ถึงแน่ละพี่ผมว่ามันจะเห็นพี่ก่อนหรือเปล่า
ใช่ปะวะดำๆ
ไม่
ก้อนหิน
มันไม่มองหลังเลยคุณดู
เห็นแล้วพี่
ยัง
วะ
มองแล้วพี่ ไอ้เหี้ยผมไม่เห็น
มันเงียบอะ
ครับ
ก็แตก
ใคร
ใครยิงอ่ะ
มันเห็น มีตัวซ้ายมือผมตัวหนึ่ง
หน้าพี่อ้น
เอ๊ะที่มันเลิกยิงเพราะมันไอ้นี่แล้วดิมันเงียบมันเห็นแล้วดิ
เออ ทางทิศเอส
sniper หายไป
ครับผมว่ามันหมอบอยู่อะมันคานน่าจะคานอะ
ผมเห็น snipe แล้ว มันหมอบอยู่ มีตัวครบ อีก มันได้ยินผม
แต่ผมก็ได้ยินมัน
อยู่หน้ามัน
มันอยู่หน้าพี่อ้นอ่ะ
3 days later.
โอเคลูก5.56ผมเก็บแล้วกับลูก Barrett
Barrett อยู่นี่ผมสบาย
เก็บมาละ เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วพี่ เอา Barrett ไปเลยพี่
พี่ผมขอมาร์คแปดด้วยพี่
เอาไป เอาไป ผมเต็ม ผมไม่ทำอะไรอะ เอาไปเลย
กางเกงอ่ะ เกงต้องเอาใช่ไหม
ขอกระเป๋าหน่อยได้ไหมอะ
มีเต็มเลยจ้ามาที่ศพจ้ะ
โอ้ยโอ้ย
Contact
ทางไหน ข้างหลังเหรอ
หลัง
หลัง
หลังเข้าอ่ะ
น่าจะ
น่ารำคาญที่ไหนเลยวะ
เกิดอะไรขึ้น
คือมึงจะวางธงวางแถบมึงไม่บอกเชี่ยอะไรเลยแต่มึงวางทิ้งไว้วางทิ้งไว้มึงให้กูมาช่วยมึงนี่นะ
ไม่มันไม่ได้บอกมันไม่มีแถบบ้านมันไม่มีแถบเช็คแล้วไม่ใช่แถบมันคุยแล้ว
และธงใคร
ฮะ
และธงใคร
องค์มันแต่มันไม่ใช่แต่ไม่ใช่แถบมัน
ไม่ใช่แถบมันถ้ามันแถบคนอื่นมันก็ผิดกฎอะดิ
ก็แจ้งแอดมินเลยใช่
ตรงไหนในพุ่มเหรอ
ห่วยเชี่ยหน้าสั่น3 รอบแล้วกูเนี่ย
กูเจอศพใครวะเนี่ยศพมึงเหรอ
ตรงไหนตรงที่ข้างๆพี่ปิ๊กอ่ะ ไอ้ตรงนั้นผมมาคานมานะพี่ไม่เจอระเบิดนะ
ถามฮะ เออ
ผมก็คลานมาตลอดแนวนะ
เออเพราะตรงพุ่มไม้ใหญ่ทางขวาพี่ปิ๊กอะผมคานอยู่พี่อ้นมาสองคนเลย
ผมต้องฉี่ เกิดอะไรขึ้น
ผมว่ามันน่าจะถอยไปแล้วอะ รถมันเรายังไม่เจอเลยน่าจะอยู่ตรงไอ้เสื้อผ้าที่มันถอดทิ้งไว้เยอะน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอะ
รถมันเรายังไม่เจอแต่ตัวมันตายเนี่ยครับปืนมันอยู่เต็มเลย
ไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนไอ้เนี่ยจุดเปลี่ยนเสื้อผ้ามันนะตรงรถตรงนั้นอะ
มากัน5 คนกูตายอยู่คนเดียวตายแบบตายรัวๆเกิดตายเกิดตายเกิดตาย
รอเนี่ยพี่แป๊บนึง
คุณต้องวิ่งกลับไปดูข้างหลังกับผมไหม
ผมว่ารอคนหมดนี่ไปดีกว่าถ้าไปจ้าเอ๋มันเข้ากับกองร้อยเราตายแน่
ได้ ได้ได้ได้
มีใครมี night vision เก็บมาปะ
ผม
มี
ขอหน่อยพี่ขอหน่อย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 
ผมอยู่ข้างคุณเนี่ย
ขอหน่อยขอหน่อย ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกไปเองหรือว่ามีลูกธนูเพิ่งผ่านหัวผมไป
อ่า
ว่าไงเป็นไงบ้าง
กูจะเรียกว่าไงดีวะ
เกิดอะไรขึ้น
ต้อง กูจะเรียกว่าไงดีอะ
ต้อง อะไร นั่นกับดักเขาเหรอ
ต้องดวง ต้องดวงซวยจัดๆอะ
ยังไง
คือแถบของมันนั่นแหละ
แถบมันเพิ่งคุยเมื่อกี้ก็คือแถบมันแต่มันบอกว่าแต่เมื่อกี้กูยังงงอยู่เลยว่าขนาดกูกับพี่อ้นวิ่งมาพร้อมกันยังไม่มีใครโดนเลย
อะไรเนี่ย
ไม่แถบตรงไม้พุ่มไม้หนาที่พี่ปิ๊กไปเดินไอ้ไปเดินอ่ะผมกับพี่อ้นคานมาก่อนสองรอบไปแล้วพี่อ้นปะ
เมื่อกี้ระเบิดให้
ไม่โดนนะ
ไอ้ ฝั่งนั้นก็ไม่โดน
เออ
คานอ่ะไม่โดนหรอก
หึ
นี่
คานอ่ะไม่โดนหรอกยังไงก็ไม่โดน
เฮ้ยคนหน้าผม
ไม่อย่ายิง
โอ้มา
โอ้ตกใจเลยหืม
พวกเดียวกัน
เกือบแล้ว อันนี้เพื่อน
พี่ต้องตายไหนวะ
วายกูเสียไปบนดู fame point กูดิ เสียไปเท่าไหร่อะมาช่วยไม่ได้เฮียอะไรเลย
อันนี้ให้เพื่อนมา detect ระเบิดให้เหรอ
หายไป100
โอ้โหจาก700เหลือ461
อ่า
500กว่าคุณโนน
อ๋อจาก500กว่าโอเค
เมื่อวานเสียไป200ไม่ได้อะไรด้วยเมื่อวาน
นี่เหรอนิดหน่อย อ่ะ
คุณแดงครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้เจ้าของระเบิดเขามาบอกแล้วกันพี่อ้น
มาบอกอะไรครับ
ตกใจเลยกู
ไม่มาขอดิสหน่อยไงขอดิสเข้ามาบอกไงว่าระเบิดตรงไหนมั่ง
โอ้ผม
ยิงดิอ่ะ
เดินตามคุณ
นะมาละว่า
สวัสดีครับแป๊บนึงนะกำลังเข้าเกมใหม่หลุด
มึงวางไว้ไหนมึงเคลียร์ด่วน
<laughs>
ไอ วางตรงพุ่มไม้หน้านี่ปะหนาเนี่ยใช่ไหม
เอาง่ายๆครับตรงพุ่มทุกพุ่มมีหมดครับ
ชิบหาย
ไม่ผมไม่สน
เราเข้าไปคลานไปสิงในทุกพุ่มเลยเอ๊ะอย่าบอกนะว่า
ถ้าไม่อยู่นะ
ไอ้2ตัวที่ผมตลบหลังเมื่อกี้แล้วได้ยินเสียงตู้ม2อันคือมันเหยียบระเบิดอะ
ใช่ครับผมเมื่อกี้อ่ะมีสองตัวป่ะที่มันขึ้นสองตายพร้อมกันสองตัว
sniper กับอีกตัวหนึ่งใส่กระเป๋าฟ้าใช่ไอ้2ตัวนั้นหายไปแล้วกลายเป็นศพโอ้โห
ใช่ใช่อยู่ตรงพุ่มข้างล่างใช่ไหมครับเนี่ยผมมาอยู่เนี่ยเต็มเลยมีของหมดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่นะ
โอ้
อ้าว
แต่อย่าเพิ่งมานะมันมีอ้าว
อุ้ย
อันนี้ไม่รู้ละรอเลยท่าน
ไอ้ผมหมอบกลับไปที่เดิมอะฟัก
แสดงว่ายังไม่หมด คือนี่ไงครับผมเห็นศพมันละสองตัวอยู่ตรงนี้เลยที่ตรงพุ่มข้างหน้าเนี่ยแต่ระเบิดยังไม่หมดนะมันยังมีอีก
โอ้
ฮะ
ดีเทคก่อนไหม ผมว่า
<laughs>
มึงเอามึงปลดอาร์มก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาปลดใส่คืน
เอ
ไม่ได้
ยัง ไม่ได้ไม่ได้มันต้องขุดขึ้นมาแล้วก็ ดีเทไอปลดอาร์ม
โอเคเก็ตเลย
เช็ค
อ๋อ
มันจะนาน
เอาเป็นว่าเราเลิกทำเป็นบุชวูกี้ก่อนคุณนนท์ออกทุกคนออกจากพุ่มครับแล้วคุณแดงคุณอยู่ในพุ่มเนี่ย
อืมครับ
คุณไม่ตาย
แป๊บนึงครับ
ตายอะไรผมมามือธนูซุ่มยิงเมื่อกี้
ว่าไงว่าไงคุณว่าไงว่าไง
ไม่มีคน
ที่บ้านเหรอ
ใช่
ตรงไหน
ตรง มุมปั๊ม
ไอ้แก๊งนั้นตอนที่ขับรถผ่านมาพี่อ้น
ชุดเต็มหรือเปล่า มันใส่ชุดอะไร
ผมยังไม่เห็นแป๊บนึง
ไปเรารีบถอยกลับบ้านดีกว่าตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
กู้ศพไปต้องก่อนไหมล่ะ
เอา SVD ไหมจะเต็มเลย
รถมันเรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีกระเป๋าผมสักใบไหมอ่ะ
มีเดี๋ยว
ต้องรีบกลับมาก็ได้พี่กระต่าย
เห็นตรงแพลตเห็นตรงแพลตฟอร์มไหมผมอยู่ตรงแพลตฟอร์มอ่ะหลังบ้านอ่ะ
แล้วใครยืนอยู่หน้ากูอ่ะ
พี่พิมพ์
อ๋อไอพีมา ทางแม่ง
กระต่าย
เดี๋ยวนะไอ้ระเบิดตรงนี้มันยังเหลืออยู่วะเนี่ย
ล่าสุดเจอกระต่าย นึกว่าคนไอ้เหี้ยเดินมาอย่างกับคนเลย
โอ้กระต่ายไม่ใช่คน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น SVD อยู่
วันนี้ต้องสุดเซ็กซี่อย่าเดินนำหน้าไปมีระเบิดในพุ่ม
ต้องมีระเบิด
ต้องระเบิด
ไม่ต้อง ไอ้ search ศพอ้าวแล้วศพมันหายไปไหนวะตรงเนี้ย
มันเหลือแต่ตัวผมเอ้ยพวกเราเก็บเสื้อมันมาแล้วผมมีชุด ghillie มันอยู่ในตัว
ผมมีแต่กางเกง ghillie เก็บฟาร์มเนี่ย <laughs> ชีวิตแม่งโคตรเศร้า
ศพต้องอยู่ไหน
ไม่มีใคร stack ให้ใช่ไหม
ไม่ได้แต่เพราะไม่รู้ว่าตอนแรกนึก
เยี่ยมกูจ็อบดีมาก
ไม่รู้
ผมว่านะนนไอ้ใครอะที่เอามาร์ค18นั่นไปผมว่านั่นศพต้องแหละ
ไอ้ศพแรกอะ
ใช่ไอ้เกาะเขียวอะไอ้เกาะเขียวนั่นคือต้อง
เออ
ฮะต้องวิ่งหนีไปไหน
ไม่จะศพตายในพุ่มมาทำไงวะ
เนี่ยพุ่มนี้มันอยู่ พุ่มนี้เลยอ่ะ
โอ้เอ้า
ใครไปเหยียบระเบิด
ใครเหยียบระเบิดอ่ะ